แปดเต็ม เราก็ต้องเสีย
คือเขา อ่านออกมาแล้วมันเป็น ไม่
คนมันไม่ละเอียดไม่รอบคอบไง เอาสมมติว่าอย่างนี้นะสมมติว่า เอาแก๊สกิโลละ
ไม่มีเลย
ไม่มีที่ปลูกก็เอายกให้วัดไง
อ๋อ
ที่สาทอง แล้วด้านหน้ามันเป็น
ครับตอนนี้เราอยู่บริเวณหน้าป้ายทางเข้าสวนราชพฤกษ์นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในกันนะครับเชิญตามผมมาครับ
ของสถานีแล้วนะครับ จะมีพนักงานเก็บตั๋วเก็บบัตรของท่านนะครับ ครับผม ครับผมเพื่อประโยชน์ของท่านเองผมแนะนำให้ท่านลงทุกสถานีเลยนะครับ จะได้ชมทั่วงานนะครับผม ตรงนี้นะครับสีลดสีเพิ่มจากโตโยต้าครับผม สวนเทิดพระเกียรติ3โอกาสมหามงคลนะครับ จากปตท.ครับผม เดี๋ยวข้างหน้านี้นะครับจะเป็นสถานีจอดรถที่2นะครับ สถานีสวนองค์กรนะครับ โคนมไทยเดนมาร์กนะครับนำเสนอนมวัวและแกะของเขาอยู่ทางด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีวัวมีแกะด้วยนะครับ มีนมมีไอติมจำหน่ายนะครับ ท่านไหนสนใจลงชมได้นะครับ ครับผมท่านไหนสนใจก็ลงชมกันได้ครับผมนำ
ซ้ายมือนี้กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับขวามือกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับ ซ้ายมือนะครับอันนี้ เป็นบ้านเรือนไทยของภาคกลางนะครับ ขายอะไรกันครับ
ขายเห็ดปิ้ง
ขวามือนะครับอันนี้เป็น สวนไม้ประจำจังหวัดนะครับปลูกตามแผนที่ประเทศไทยทุกอย่างเลยนะครับขวามือ สบายสบายนะครับช่วงนี้ เตรียมรับศึกหนักนะครับ วันที่14วันเด็กนะครับจะมีพาบุตรหลานท่านมานะครับ วันที่15องค์สมเด็จพระเทพมาเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับรับเสด็จด้วยวันอาทิตย์ ครับผมองค์สมเด็จพระเทพมาเปิดงานด้วยนะครับที่ตรงอาคารเอ็กโปในตรงนี้นะครับ รับเสด็จด้วยกันวันที่15นะครับวันอาทิตย์นี้แหละนะครับ ซ้ายมือศูนย์วิชาการเกษตรนะครับ นิทรรศการอย่างในร่มนี่ด้านในเนี่ยไปหอบไปเลยนะครับลูกโป่งฟรีด้านในนะครับนี่ ไปหอบไปเลยนะครับพาลูกหลานท่านไปหอบกลับบ้านเลยนะครับลูกโป่งฟรี ขวามือนี้ต้นยางพาราทองต้นแรกของโลกเลยเห็นไหมครับนี่ด้านบน มีใบยางพาราทองนะครับให้ท่านได้ลงนามถวายพรแล้วก็ไปแขวนได้บนต้นยางพาราทองด้วยนะครับฟรีนะครับ อันนี้ต้นยางอายุหลายสิบปีเลยนะครับตรงนี้เป็นศูนย์วิจัย ยางพารานะครับตรงนี้ ด้านบนนะครับจัดสวนในสไตล์รีสอร์ทเมืองเหนือนะครับเนี่ยขึ้นตรงบันไดไปนะครับร่มรื่นด้านในสวยงามนะครับ ไปแนะนำและนี่คือจุดจอดของเรานะครับ
อวยพรปีใหม่ผ่านอินเทอร์เน็ตกับ Cat Telecom ครับผม และวันนี้พิเศษเลยครับจากเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับมีให้ท่านชมภาพยนตร์ 3D ฟรีนะครับผม เดี๋ยวข้างหน้ารถเรานะครับจะเป็นสถานีจอดรถที่3นะครับสถานีเรือนกล้วยไม้นะครับนี่เลยครับเรือนกล้วยไม้ กล้วยไม้มากกว่า 2,000 ชนิดนะครับท่านใดสนใจลงชมได้ครับนำตั๋วนำบัตรของท่านมาขึ้นรถที่สถานีคันถัดไปนะครับ
ครับนี่เป็นจุดที่มีบริเวณกล้วยไม้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูกล้วยไม้นะครับ ตามผมมาครับ ครับกล้วยไม้ชนิดนี้นะครับ ชื่อว่ากล้วยไม้นางลมนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูชนิดอื่นกันต่อนะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับ ครับ ชนิด ต้นไม้ชนิดนี้ชื่อว่านะครับ หนวดปลาดุกแคะครับ ครับเดี๋ยวก็ไปดูส่วนอื่นเลยนะครับตามผมมาครับ ครับ นี่เป็นกล้วยไม้ป่านะครับ ชื่อว่าช้างกะครับ ครับ นี่ก็เป็นต้นนะครับกำแพงเงินครับ ครับสภาพของลำต้นก็สวยนะครับ ปลูกตกแต่งตามหน้าบ้านครับ สวยครับ ครับเดี๋ยวตามผมมานะครับ ผมจะไปดูสำรวจจุดอื่นต่อครับ ครับนี่ก็เป็น ไม้ดอกชื่อว่าฝามุยนะครับ ครับ ดอกมีสีม่วงนะครับ ครับ ห้อยตกแต่งตามหน้าบ้านนะครับ สวยครับ ครับเดี๋ยวจะไปดูจุดนู้นนะครับ ตามผมมาครับ ครับนี่เป็นไม้ดอกชื่อว่า ฟาแลนนะครับ ครับนี่เป็นดอกนะครับ มีสีม่วงเข้มๆครับ ครับนี่ก็เป็น ดอกของฟาแลนนะครับ ครับเดี๋ยวไปชมจุดอื่นกันต่อนะครับ ครับนี่เป็นตระกูลของฟาแลนนะครับ ครับมีหลายประเภทนะครับ ครับนี่เป็นเอื้องดินใบหมากนะครับ สภาพของลำต้นสวยงามครับ
ก็คือ ต้นเอื้องพร้าวนะครับนี่ครับรูปร่างของมันครับ เชิญตามผมมาไปดูจุดอื่นต่อเลยครับ นี่ก็คือรูปร่างของต้นมอคคาร่านะครับนี่นะครับกล้วยไม้ชนิดหนึ่ง
เอาอีสิกัน มาหน่อย
รูปร่างสวยงามครับ ไปชมจุดอื่นต่อเลยครับ นี่คือป้ายบอกทางไปชมสวนกล้วยไม้พันธุ์ลูกผสมนะครับเชิญตามผมมาครับ
เปิดซื้อกำ แฮมสองรอบเลยนะ
เขาใช้เพื่อเขาจะไปหรอ
ไหน
เดี๋ยวไป
มันลึกอ่ะ
ตัวมันลึกอ่ะ
มันลึกแล้ว
ครับบริเวณนี้ก็เป็นทางน้ำไหลนะครับ เห็นว่าสวยงามมากครับไหลมาเป็นทางเล็กๆครับ
งคมบ้านเมืองเรา ให้อิ่มท้องอิ่มสมองอิ่มใจ เพราะสิ่งที่มอบหมดหัวใจ ให้เมืองไทยของเรา อาหารที่เติมชีวิตยืนยาว